สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กับ iPhone SE สองพันยี่สิบ ผมซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ iPhone SE สองพันยี่สิบ ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า ยังใช้งานได้ไหมนะครับ ก็หลังจากที่คลิปแกะกล่องเรารู้แล้วว่าแบตตัวนี้มันเสื่อม ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตใหม่เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นแบตเพิ่มความจุนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้ได้ดูอุปกรณ์ด้านในไปด้วย ผมได้ถ่ายไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู ต้องบอกว่าด้านในเนี่ยใหม่มาก ไม่เคยผ่านการแกะ ไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อน อะไหล่ทุกชนิดคือของแท้หมดนะครับ ที่จากคลิปแกะกล่องมีคอมเมนต์บอกว่ามีเป็นเครื่อง refurb บ้าง เป็นเครื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการอัปเดตเป็น iOS สิบแปด เรียบร้อยแล้ว ผมอัปเดตจาก iOS สิบหก ไปเป็น iOS สิบแปด ใช้พื้นที่ไปประมาณ หก จิก อ่า เป็นตัว สิบแปดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ วันที่ผมอัดคลิปนี้คือล่าสุดแล้ว วันที่ผมลงคลิปอาจจะมีใหม่กว่านี้ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ ถามว่าอัปเดตแล้วได้อะไรจาก iOS สิบแปด มาบ้าง ก็ที่เห็นหลักๆจะเป็นตัวศูนย์ควบคุมนี่แหละ จะได้เหมือนพวกรุ่นพี่ๆ แล้วก็จะเป็นพวกภาพหน้าจอ การแต่งไอคอนให้เล็กให้ใหญ่ได้ หรือธีมมืดธีมสว่าง widget ย้ายแอปอะไรพวกนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อีกอย่างก็คือมีปุ่มโฮม มีสแกนนิ้วมาให้ใช้ ซึ่งหลายคนยังชอบอยู่รวมถึงตัวผมด้วย ผมก็ไม่รู้สิ ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ถามว่าการสแกนเป็นยังไง ยังเร็วอยู่ไหม จากที่ผมใช้มาถือว่าไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ใช้ได้อยู่ณปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเวลามือเราเปื้อนหรือมือเปียกเนี่ยมันจะสแกนไม่ค่อยได้ มาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่กล้องหลังกันก่อนเลย กล้องหลังให้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ตัวเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่าภาพที่ถ่ายมาได้ถือว่าดีเลย ใช้คำว่าดีเลยนะครับ ตอนที่ผมเอาไปถ่ายตอนแรกเนี่ยผมยังตกใจเลยว่า เอ้ย เอส อี สอง ถ่ายรูปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดูอย่างรูปตุ๊กตาตัวนี้ครับ ผมซูมจนสุดแล้วภาพยังไม่แตกเลย คือตัว skin tone ดีมาก เก็บรายละเอียดดีมากตามสไตล์ของ iPhone อยู่แล้วนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องถ่ายกลางแจ้งหรือในที่ที่แสงเยอะนิดนึงเท่านั้น ถ้าแสงน้อยหรือตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะต้องใช้แอปโหลดแอปมาช่วยนิดนึงนะครับ ส่วนโหมดบุคคลหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอ คือต้องบอกก่อนว่าด้วยกล้องแค่เลนส์เดียวเนี่ยทำได้ดีแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในการตัดขอบในการเบลอ ยิ่งถ้ารูปไหนที่มี detail เยอะๆ หรือของหลังฉากที่มันเยอะๆเนี่ยการตัดขอบนี่คือไม่ได้เลย ตรงนี้อาจจะเป็นจุดด้อยของกล้องที่มีเลนส์เดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดบุคคลจะถ่ายได้แค่คนเท่านั้น ถ้าเป็นสิ่งของหรือว่าสัตว์เนี่ยมันจะทำหน้าชัดหลังเบลอไม่ได้นะครับ
Okay.
ก็มาที่กล้องหน้ากันบ้างครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ เจ็ด ล้านพิกเซล ถ้าเทียบกับปัจจุบันถือว่าน้อยมากนะครับ เจ็ด ล้านพิกเซล ภาพที่ถ่ายได้ก็ถือว่าใช้ได้เลย อ่า คืออยู่กึ่งกลางระหว่างคำว่าใช้ได้กับดี มันมากกว่าใช้ได้ครับ แต่มันก็ยังไม่ถึงกับดี คือมันอยู่ระหว่างกลางๆ คือภาพมันจะออกฟุ้งๆไปหน่อย แต่การเก็บสีเก็บรายละเอียดยังดีอยู่นะครับ จะไม่ยอมทิ้งนะครับ การเก็บรายละเอียด ส่วนโหมดบุคคลในกล้องหน้าก็คือแบบเดียวกับกล้องหลังเลย ตัดขอบไม่เนียน เอาจริงๆมันก็ใช้ได้แหละนะครับ คงไม่มีใครไปสังเกตขนาดนั้น ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังบันทึกสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มีกันสั่นมาให้ด้วยอีกนะครับ งานวิดีโอของทาง Apple ดีอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แต่ผมแนะนำให้ใช้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ ก็พอแล้ว เพราะถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ยมันจะกินพื้นที่เยอะมาก ถ้าความจุ หกสิบสี่ เนี่ยไม่พอแน่นอนนะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าบันทึกสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะแค่ เจ็ด ล้านพิกเซลก็ตาม ถ้าถ่ายย้อนแสงเหมือน อ่า วิดีโอที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ย มันก็ยังรอดนะครับ แต่วิดีโอเนี่ยมันจะออกซีดๆไปหน่อย ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเน้นเก็บรายละเอียดอย่างอื่นเขาไม่สนใจ ก็แน่นอนครับ ต้องถ่ายที่แสงเยอะๆ ถ้าแสงน้อยเนี่ยตัว noise มันจะเยอะนะครับ ส่วนเรื่องการใช้พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มันลื่นๆอยู่แล้ว ด้วยตัวชิปเนี่ยมันยังแรงอยู่นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกว่ามันแรงประมาณไหนก็ให้นึกถึง ipad gen เก้า เลยครับ ตัวแรมเท่ากัน ตัวชิปเดียวกัน คืออาจจะไม่แรงถึง iPhone 11 นะ ถึงแม้จะเป็นชิป เอ สิบสาม เหมือนกัน ทั้ง Gen เก้า แล้วก็ตัว เอส อี สอง ก็จะโดนลดสเปค โดนลดแรมลงมานิดหน่อย แต่ก็แตกต่างกันไม่เยอะนะครับ ถ้า ถ้าเทียบกับการใช้งานทั่วไป เพราะฉะนั้นการเล่นโซเชียลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่จอมันเล็กเนี่ย สี่จุดเจ็ด นิ้ว เวลาพิมพ์เนี่ยมันจะยากไหม คือต้องบอกว่าไม่ยากนะครับ มันจะยากตอนที่เราใช้งานตอนแรกตอนที่เรายังไม่ชิน อย่างผมตอนใช้ สองสาม วันแรกเนี่ยคือไม่ได้เลยครับ พิมพ์ผิดตลอด แต่ตอนนี้ชินแล้วไม่ค่อยผิดอาจจะมีนานๆสักทีนะครับ แล้วมันก็พิมพ์ง่ายด้วย ทัชสกรีนของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแม่นนะครับ ต่อไปอย่างการดู YouTube ดูได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ แบบ เอช ดี อาร์ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถดูได้จริงครับ ทุกอย่างอะไรรองรับหมด แต่ยกเว้นหน้าจอครับ หน้าจอที่มันให้ไม่ได้ หน้าจอให้ความละเอียดมาแค่ เอช ดี เจ็ดห้าศูนย์คูณหนึ่งสามสามสี่ พิกเซล ต่อให้ไฟล์ภาพมันจะสูงสักแค่ไหน หน้าจอก็ได้แค่ เอช ดี อยู่ดี หรือว่าอาจจะได้แค่สูงสุด Full เอช ดี ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราดู YouTube ในแนวตั้งเนี่ย จอมันจะเหลือนิดเดียวเห็นไหมครับ บางคนเนี่ยดูแล้วอาจจะปวดตาได้ ผมแนะนำให้ดูทางแนวนอนเอา มันจะพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ Netflix ดูได้ที่ แอล วัน นะครับ
แย่ เผลอขยับเฉยเลย
ส่วนลำโพงที่มีมาให้สองตัว อยู่ด้านล่างหนึ่งตัว อยู่ด้านบนหนึ่งตัว เป็นสองตัวที่เสียงดังมากนะครับ เรียกว่าดังเกินตัวเลยก็ได้ แยกสเตอริโอชัดเจน เวลาหมุนสลับฝั่งเสียงสเตอร์ก็ตามไปด้วย แต่ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะแบนๆไปนิดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันเล็ก แต่ว่าเสียงเนี่ยเสียงดัง มาถึงการเล่นเกมกันบ้างครับ วันนี้ผมจะลองเล่น อาร์ โอ วี ให้ดูก่อนเกมหนึ่ง เกมอื่นเนี่ยผมจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปหน้านะครับ ใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็บอกได้ ส่วนการตั้งค่าก็แน่นอนครับ เปิดได้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว เอ่อ เพียงแต่จอมันเล็กครับ มุมมองภาพก็จะเปิดได้แค่ไกล บางคนถามว่า ฟีลลิ่งเป็นยังไงในการเล่นเกมมือถือที่มันจอเล็ก บอกเลยครับว่าไม่ถนัด ทุกอย่างมันจะบังไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูครับ แค่นิ้วโป้งผมสองนิ้วก็บังหน้าจอไปแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเกมแนวเดียวกับพวก อาร์ โอ วี หรือ Mobile Legends เล่นได้ครับ เพราะว่า อ่า ไม่ต้องมองคู่ต่อสู้มาก แต่ถ้าเป็นพวก พับจี Free Fire Call of Duty จากที่ผมลองเล่นมานิดหน่อย อันเนี้ยเล่นยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ศัตรู อ่า แอบบนเนินเขาหรือแอบหลังต้นไม้ มองไม่เห็นเลย แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ
แสงสว่าง ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Team has destroyed a tower. Ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Ultimate. Ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dominating. Shut down. Your team has destroyed a tower. You have been
จากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งเครื่องก็เริ่มมีความร้อน แต่เป็นเรื่องธรรมดาครับ ตัวเครื่องเล็กที่ระบายความร้อนก็น้อยตามไปด้วย ถ้าถามว่า iPhone SE สอง ซื้อตอนนี้เป็นเครื่องหลักได้ไหม ผมตอบว่าได้นะครับ ถ้าซื้อตอนนี้จะคุ้มไหม ยังไงก็คุ้มครับ ถ้าดูจากสเปคเครื่องผมถือว่ามันยังแรงอยู่ ใช้งานทั่วไปเนี่ยเหลือๆเลยนะครับแถมได้อัปเดต iOS 18 อีกด้วย ซื้อตอนนี้ก็ใช้ได้อีก สาม ปีแน่ๆนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ไปต่อกับ iOS สิบเก้า ก็ตาม คือมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียเอาง่ายๆ ถ้าใครชอบพกพาสะดวก น้ำหนักเบา หรือใครที่มี iPad เครื่องใหญ่อยู่แล้ว อยากได้มือถือที่เป็น iPhone ไว้ใช้งานร่วมกัน หรือว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษา จะเหมาะกับ iPhone SE สอง มากๆนะครับ อุปกรณ์ อะไหล่ เคสฟิล์มหาง่าย โดยรวมก็คือยังน่าใช้อยู่ครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็ดูคลิปนี้เป็นการประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ